สวัสดีครับ ผมช่องปลากัดป่านะครับ วันนี้จะพามาดูแฟนซีนะ เปลี่ยนแนวบ้างนะ ปกติทำแต่กับปลากัดป่าครับ วันนี้พามาดูแฟนซีบ้างอันนี้ปลาลองเพาะครั้งแรกนะ ครั้งแรกเลยครับที่เพาะแฟนซีอันนี้คือปลาที่คัดขึ้นมาก่อนเป็นพวกหัวคอกแล้วมันตัวใหญ่กว่าคนอื่นเขา ครับผม อันนี้เป็นคอกนีโม่ copper นะ อันนี้ เพื่อนในกลุ่มเขาให้มานะครับ โอเคครับผมพามาดูนะ คัดขึ้นจากตัวใสๆนะ ตอนนี้จะมีเป็นอย่างนี้ ครับ นี่ครับ ตัวแรกสีเริ่มมาแล้วนะ ผมให้อาหารทุกวันนะครับ ให้แดงทุกวันเนาะนี่ครับ โอ้สี ต่อไป นี่ครับ นีโม่ copper นีโม่ copper นะครับ นี่ครับ ตามที่เห็นนะครับ ก็ ถามว่าสวยไหมก็ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่า ไม่เคยเลี้ยงเท่าไหร่ครับเนี่ยเดี๋ยวจะเอาอัปเดตเป็นคลิปแบบตอนปลาขึ้นฟอร์มมาให้ดูนะครับ เป็นมือนะปวดแขน <laughs> นี่ครับประมาณนี้ครับ นี่ครับ อ๋อตัวนี้สีมา แล้ว นี่สีไม้เยอะเลยครับตัวเนี้ย ดันน้ำทุกวันนะครับ <laughs> ย้ำอีกทีว่าดันทุกวันจริง ไอ้ดันไอ้ให้อาหารทุกวัน ย้ำครับ แต่ดันน้ำอาทิตย์หนึ่งผมดันประมาณ3 ครั้งนะครับ แล้วแต่บางทีวันว่างก็ดันเยอะหน่อย อาทิตย์ไหนว่างนี่ครับ ไม่รู้นะว่ามันดูสวยหรือว่าดูอะไร แต่มันก็ได้สายตาผมเนี่ยมันก็ดูสวยนะครับเนี่ย ตัวนี้สีอะไร นี่ครับ